ร้อนนี่แต่ลมแรง
สวัสดีครับผม พบกับทีมงาน
ก็จะลงสั่งหนูให้อีกแล้ว
ล่าอีหนูนะครับวันนี้
เออโอเค
มาพบกับพี่สมศักดิ์กันครับวันนี้
เดี๋ยวต้องไป
เป็นไงครับวันนี้พี่สมศักดิ์
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม วันนี้ ได้ข่าวว่าจะเป็นที่หนึ่งนะใช่ไหมครับวันนี้
จะสู้หนูไหวป่ะไม่รู้ให้หนูมันเป็นร้อย
อ๋อ
วันนี้กะว่าถ้าไม่ได้ถึง
ครับ พบกับพี่ธนูครับทีมงานล่าอีหนู
กะว่าวันนี้ถ้าไม่ได้ถึงสามสิบตัวก็ว่าจะแขวนนะ
โอ้โหไม่ได้สามสิบตัวจะแฝน <laughs> จะแฝนอะไรครับ
ฮะ
แฝนอะไร
แขวนกลับเนี่ย
แฝนกับโอ้ ครับพบกับน้องต้อมนะครับ
เอาเดี๋ยวครับ
เป็นไงครับวันนี้
โอ้โหวันนี้ผมหมายหมายเดียวนะครับเหมือนเดิมเมา
เมา
เมา
<laughs> ครับ ก็ วันนี้เราก็ จะมานะครับมาดักหนูกันนะครับหมายเก่านะครับที่เดิมที่เรามาดักกันรอบที่แล้วนะครับ ครับเราก็จะมาดูกันว่านะครับวันนี้ว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับ เยี่ยมครับ
เอาเลยปูเพียบ
ครับหมายแรกครับคืนนี้ครับ ยามครับ ไอ้แผงครับผม โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวแรกครับ ครับยามดูครับ คันนี้ไม่ติดครับผม โอ้คันนี้ติดครับ ไอ้แผงครับหนอนอยู่นู่นครับ ติดครับตัวที่สาม เป็นหนูพุกครับ ครับ นี่ครับมีหมายนะครับ ติดครับ แผงใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลย นี่ครับแผง โอ้ ยังใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวมาดูหมายต่อไปกันเลยนะครับ ยามพร้อมกันไปเลยครับ อาจจะติดหรือเปล่า โอ้ติดครับผม นี่ครับ นอนอยู่นี่ครับ หนูพุกครับ ผมยามไปต่อครับ ดูหมายต่อครับ ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติดครับคันนี้ มีหนูผ่านอยู่นะครับ แต่ไม่ติด ไม่ติดนะครับมีหนูผ่านอยู่ ระวังครับดีๆไหมครับ ดูคันต่อไปครับ ติดผมไปแล้วครับ โอ้คันนี้ติดครับนี่ครับ ไอ้แผงครับตัวใหญ่เลย ติดครับ นี่ แผงครับผม ตัว ดูใกล้ๆกันครับมีคันนึงติดหรือเปล่า อ๋อคันนี้ไม่ติดครับปูหลุด ดูครับมีคันนะครับ เอากับเหล็กหายครับ กับเหล็กหาย หายไปไหนครับ กับเหล็กหายนะครับ คันนี้ โดนครับว่าหายไปไหน โอ้ติดครับติดหนูครับ ดึงเข้าไปในรู ดึงเข้าไปอยู่ในรูครับ โอ้ตัวน้อย โอเคครับ มีทางนู้นอีกสองคันนะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับหนู ยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติดนะครับคันนี้ โอ้ยคันนึงติดครับ เป็นหนูน้อยครับ ก็ได้ฮะหนูพุก พุกน้อย ครับติดหมายนะครับ ติดครับ ติดแผง นอนนุ่นครับ นี่ครับอีกหนึ่งหมายครับ ติดครับให้แผง หนึ่งตัวครับ นอนอยู่นี่ครับ ติดครับหนึ่งตัวครับ หนูพุก ครับตัวนั้นครับ หนูพุกน้อยครับ ครับหมายนี่หนึ่งตัวครับ โอ้ตัวกำลังสวยเลยครับผม โรยแผงครับ ครับพยายามต่อเนื่องครับ ครับโอ้โหนอนอยู่นะครับ โรยแผงครับ ดูคันนี้ครับติดไหมโอ้ติดครับ แผงใหญ่ โอ้โหตรงนี้ สามคันติดเลยนะครับผม นี่แผงใหญ่ ใหญ่ยิ่งครับตัวนี้ นี่ครับอีกหมายนะครับ นะครับนอนอยู่ครับแผง
ครับผม สวัสดียามเช้าครับวันนี้ เดี๋ยวจะออกหมาย ยามกันนะครับ ตั้งเต็มตัวครับหมู่รุ่นพี่ จอกยามหนูกันนะครับ นี่เป็นเวลาอยู่ ตีห้าครึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับผมคันแรก ครับผม เป็นหนูพุก หนูพุกครับ พยายามต่อครับ ดูคันต่อไปครับว่าติดหรือเปล่า โอ้ติดครับนอนอยู่นู่น หนูพุกครับ ติดไอ้พุกไอ้พุก นะครับ พุกรุ่นรุ่น ไปดูครับ ติดลม คันนี้ไม่ติด คันนี้ก็ไม่ติด อะไรครับ ไอ้พุก รุ่นๆครับหนึ่งตัว ติดแล้วครับผม นี่ครับ ครับ ตัวนะครับ พุกครับ ครับอีกหมายนะครับ เป็นหนูพุกครับผม ครับหนูพุก ยามต่อเลยครับ ดูอีกคันนะครับว่าจะติดหรือเปล่า อ้าวกับเหล็กหายครับ คันนี้กับเหล็กหาย ครับ ติดอีกตัวนะครับ ตัวสวยนะครับ ครับ นี่คันนะครับ อ้าวกับเหล็กหายแล้วครับโอ้เจอแล้วครับนี่ อ๋ออยู่นี่ครับไอ้แผง โอ้ยังใหญ่เลย แผงใหญ่ครับ ติดครับ ไอ้แผงครับผม นะครับ ทำต่อครับ นี่ไม่ติด
ทุกวีโอ
เย้เอา What did it it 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 what did it เย้
ไปดู
สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
ยอดไม่ยอดก็ดูที่ถึงที่